350
หมายถึงกรรไกรใช่ไหมครับ
ครับ ไม่แพงหายก็ไม่เสียได้
ขอบคุณครับ
<laughs>
เอามันต้องเช็คอะ ของยากก็อยากได้
กิ่งเนี้ยคือกิ่งที่ผมสาธิตเมื่อเดือนเมษาที่แล้ว มันยังไม่มีอะไรเลยมันยังไม่มีสามอันนี้ มันล้นๆอยู่อย่างนี้
เมษาเองเหรอโอ้โห
มันล้นๆอยู่อย่างนี้ อันเนี้ย เดี๋ยวหลังจากนี้ไปพอ
ใกล้จะออก
อันนี้มันยังกิ่งอ่อนๆอยู่ ผมว่าไม่น่าจะอีกเดือนหนึ่งอะ
ใกล้จะออก
ไม่น่าจะเกินเดือนอะรากจะเต็มนี้เลย
ใก ล้จะออกแล้ว
รากจะเต็มนี้เลย อันนี้คือข้อดีของการตอนกิ่งโดยวิธีขนน้ำ ข้อที่หนึ่ง คือเราตอนทิ้งมันไปได้เลยตอนข้ามปีเลย
คือเมษาตอนมาสาธิตอ่ะมันไม่ใช่ฤดูกาลที่เหมาะที่จะตอน
ผมก็ตอนทิ้งไว้
แต่ที่จะตุ้มก็มีเวลาน้อยไง เข้ามาหน้าร้อนก็ต้องตอนก็ต้องทำทิ้งไว้อย่างนี้ เดี๋ยวพอหน้าฝนมาเดี๋ยวมันก็ออก
แล้วที่ผมไม่หุ้มมิดอ่ะ ผมเปิดหน้าผมเปิดโอเพนมันไว้เวลาฝนตกหรืออะไรมามันก็ลงไปได้ ปากมันเปิดอยู่
เวลาเราตอนเสร็จแล้วเราต้องราดน้ำทิ้งไว้เลยไหมครับ หรือว่าไม่ต้อง
ไม่จำเป็นต้องขนาดนั้น
แต่ให้ขุยเขา
คือต้องมีความชื้นนั่นแหละ แต่เราไม่ได้ต้องถึงก็ต้องไปรดน้ำเขาขนาดนั้นถ้าจะรดน้ำเพื่อให้เหมือนฝนได้ก็ได้ ถ้าจะรดอะต้องทำให้เหมือนฝน
คือแต่ถ้าทำวิธีจับตุ้มอ่ะ จับตุ้มเขาไม่กลับไปรดน้ำหรอกครับเขารอฝนมา
มาฝน
มันเป็นของคนที่มีเวลาน้อยอ่ะ
ตอนนี้มันเป็นตาเปล่าๆหรือมีกิ่งพวกนี้ด้วยครับเนี่ย ตอนที่เราใส่ขวดเข้าไปแล้วอะ
เป็นแบบนี้ก็ได้ครับ
อ๋อเป็นแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมครับแล้วเป็นตาอย่างนี้ได้ไหมครับ
ยังไม่ได้ครับต้องรอให้เขามีความยาวขึ้นมาอีกสักนิดนึงเดี๋ยวผมกำลังจะพูดต่อไปว่ามีวิธีการเซตกิ่งให้เหมาะสมยังไง มันเป็นวิธีที่กว้างมากสำหรับการเลือกกิ่งที่เราจะไปใส่เขา คือถ้าเจอแบบนี้ ได้กิ่งนี้คือหมดความสามารถที่จะเกิดรากแล้ว
ทำไม
อันเนี้ย
เพราะว่า
แก่ไป
อ๋อแก่ไป
แต่เราก็มีวิธีการแก้
อ๋อ
โดยการเซต
อ๋อตัดไปเลย
ข้อแรก ของกิ่งนี้
อ่าฮะ
ตัดใต้ข้อแรก
อ๋อ แล้วมันจะแตกขึ้นมาใหม่
ไอตัวใหญ่เนี่ยมันไปแล้ว
อ๋อ
สัญชาตญาณพืช ไผ่ มันจะ กระตุ้นให้ไอกิ่งข้างเนี้ย
แตกขึ้นมาอ๋อ
เกิดขึ้นมาแบบนี้ พอแบบนี้ปุ๊บเดี๋ยวมันก็มีราก
อืม
เนี่ยคือข้อดี
ถ้าผมทำผิดผมตัดเลยมาข้อนึงเกิดอะไรขึ้นพี่ตุ้ม
อืม ค่ะ
สมมติเมื่อกี้มัน
ที่เหลือไว้ข้อนึง
อยู่ตรงนี้นะ
อ๋อ
ถ้าไปตัด
เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้อ่ะถ้าตัดผิดใช่ไหมเมื่อกี้จะตุ้มตัดตรงนี้
ถ้าไปตัดข้างบน
มันก็มาแตก
ดันมาตัดข้อนี้แทน
ตรงข้อแทน
อืม
มันก็มาแตกตรงนี้แทน
ที่มันจะแตกข้างในนี้มันก็มาแตกกับตานี้แทน
อ๋อ
มัน
รากก็มาอยู่ในนี้
พูดง่ายๆอย่าให้เหลือตาเหนือดิน
ต้องให้ตาอยู่ในขวดนี้
ก็แก้อีกก็ห่อใหม่ตรงนี้ได้ไหม
ก็ได้นะ
ผิดแบบนั้นนะ
แล้วทำไมไม่ตัดให้มันในนี้ล่ะ
ไม่ถ้ากรณีมันผิดไงหมายถึงกรณีมันผิด
โอเคเมื่อกี้ทางนี้ถามมาว่า กิ่งลักษณะแบบไหนที่น่าตอนมากที่สุด กิ่งแรกคือก็กิ่งนี้กิ่งนี้ก็ตอนออกรากนะ แต่มันยังไม่เป็นที่น่าพอใจสำหรับผม กิ่งเนี้ย อายุได้สวยสวยเชียวแหละ หุ้มก็หุ้มได้แต่ผมอยากจะให้มันดีมากกว่านี้ ผมก็จะต้องกระตุ้นมันใหม่เขาเรียก บังคับกิ่ง จาก1ให้เป็น2ก่อน โดยการเนี่ยเอาสิ่งที่เกะกะพวกนี้ออกไปก่อน ถ้ามันดึงได้ก็ดึง มันดึงได้ก็ดึงเนี่ยดึง
เรื่อยไหมพี่ตุ้ม
ไม่ต้องนี่แหละ เดี๋ยวผมบังกล้องนิดนึงนะ เนี่ยทำความสะอาดข้างๆเขาให้หมด อย่างเนี้ยตอนได้ไหม อย่างเงี้ยตอนได้ไหมก็ได้แต่ได้แค่ไม่ก็ไม่สวย
ทำไมไม่สวยครับดูตรงไหนครับ
มันเป็นกิ่งเดียวแล้วมันได้แค่ มันไม่เข้า concept ผมที่จะต้องมี2 มี3
อ๋อต้องเน้นเยอะกิ่งไว้
ใช่ ถ้าจะเอาแค่มีราก
อ่าฮะ
ก็ได้
อ๋อโอเค
หุ้มไปเลย จะขวดหรือพลาสติกก็ได้
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นผมเนี่ย
ที่ต้องการสองสาม
ข้อแรก ไม่ใช่นี่นะ
อ่าค่ะ
ถ้าตัดนี่มันจะแตกนี่แทนต้องตัดตรงนี้
อ๋อ
ตัด ปึ๊บ โทษนะครับ โทษนะครับคัน ตัดเงี้ย ถ้าฤดูฝนเนี่ยก็รออีกประมาณ2 อาทิตย์
อ๋อให้มันแตก
เขาจะมาใหม่เป็น2เดี๋ยว มันจะอยู่ตรงนู้นเมื่อกี้ผมเห็นมัน
นู่นข้างบนก็สองนะครับ
นี่ค่ะไอ้นี้หรือเปล่าคะ
อันนั้นสองแบบ
ธรรมชาติ
ไม่ได้เซ็ต
อ๋อ
2แบบยังเหลือกิ่งกลางอยู่ เนี่ยมันคือมันจะมีมาสอง
อ๋อแตกสองข้าง
แล้วเราก็หุ้มได้เลย ก็คล้ายๆแบบนี้คล้ายๆแบบนี้
อืม
โอเค
แล้วอย่างนี้เราพุ่มได้ไหมสมบูรณ์ไหมครับอย่างนี้
แบบกิ่งนี้ถ้าเอาจริงๆเลยก็ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่นะ
ไม่ได้
ได้อยู่นะ แต่รู้สึกว่าไผ่ก้อนนี้จะออกรากยากมาก
อ๋อ
ออกยากมากเดี๋ยวลองดูได้
อันนี้3 เดือนนะถือว่าช้าไปแล้ว
ไม่ช้าครับไม่ช้า
กี่เดือนออกรากครับ
อ๋อ ถามว่ากี่เดือนออกรากมันขึ้นอยู่กับว่า
ดูแล
ความชื้นมีไหมถ้ามันเข้าข้อแม้ทั้งหมด
อืม
แค่7 วันมันก็มีราก
อ๋อ
ถ้ามันยังไม่เข้าข้อแม้ก็ยังไงก็ไม่มี
อืม
อันนี้คือผมตอนตั้งแต่เมษาตอนโดยการสาธิตเฉยๆว่าทำยังไง
อืม ครับ หลังจากที่เราตัดยอดแล้วครับไอ้กิ่งพวกเนี้ยมันจะออกภายในกี่วันครับหลังจากที่เราเริ่มหน่อขึ้นมา
ก็ถ้าฤดูฝนชุกๆอย่างเร็วเลย2
ครับ
อาทิตย์
อ๋อเริ่มแทงแล้ว
ก็จะยาวมา
จะเริ่มแทงออกมายาวเลยถ้าฝนชุกออกยาวเลย
แหลมแหลมแหลม ยาวมาเป็นแหลมแหลม
เรารอจนกิ่งมันยาวขึ้นไปอีกหน่อย
ไม่จำเป็นต้องรอ
อ๋อเอาได้เลย
เอาแค่มันเลยปากขวดไปเอาขวดใส่ได้เลย
อ๋อ
ถ้าไม่มีฝนนะครับเราใช้น้ำรดได้ไหม
ได้เลยครับ ทำให้เหมือนฝน
ทำให้มันเหมือนฝนได้ไหมครับ
จะลงทุนไหมล่ะแต่มี2 กอก็ได้
ทำให้เหมือนฝนหมายความว่า ต้องข้างบนนะ
สปริงเกอร์
โดนวิ่งครับ
<laughs> ไม่ใช่กับพื้นอย่างเดียวนะ
ครับผม
อืม
โอเคกอนี้ไม่มีกิ่งที่ เหมาะ มันสูงไปหน่อยงั้นเดี๋ยวผมสาธิตอันนี้แล้วกัน ง่ายดี ง่ายดี แต่มันไม่ 100% นะแต่ว่าผมจะสอนวิธีการเฉยๆว่าเอาขวดขึ้นไปแขวนไว้อย่างไร แต่ว่าสภาพกิ่งเนี่ย ก็ได้อยู่ได้ 70% ได้กิ่งนี้ได้รากจากกิ่งนี้ เพราะกิ่งนี้มันใหม่
รากจะออกจากกิ่งที่เกิดใหม่เท่านั้นนะ กิ่งที่ออกไปแล้ว
เราก็จั
5 ปีไม่
ดแจ
ต้องเซ็ต
งสิ่งที่
ตัดกิ่งเก่าออก
อืม
ก็ต้องรับมันต้องดูแลมัน ทำให้แสงแดดมันส่องลงมาถึง ได้บ้างไม่ให้มันทึบซะจนเกินไป
โอ้
อันนี้ก็เซตได้เนี่ยเซตได้
มันต้องตัดแต่งก่อนนะ
ใช่ครับต้องเคลียร์ให้มันเหมาะสมกับการ ตอนกิ่ง
โอ้มันต้อง ใช้พลังงาน
โอ้ถ้า ทำเพื่อตอนกิ่งจริงมันทำตอนออกใหม่ๆมันจะนิ่มครับ
อ่ะ
หลงแล้ว
แป๊บเดียวอ่ะ
หลงแล้ว
ให้ดูไม้ดูมือผมด้วยว่าผมจับเครื่องไม้เครื่องมือยังไง แต่มือใหม่ๆยังไงก็ต้อง มีการเจิมกันบ้างเมื่อกี้ผมก็โดนนะแต่แอบ เจ็บแอบเจ็บอยู่ ตอนที่กระชากกิ่งออกมาเมื่อกี้ตรงนั้นผมโดนเนี่ย
ใส่นี่ยังไงก็ต้องใส่ถุงมือป่ะ
แต่แอบเจ็บ แอบเจ็บกลัวอาย นุกเอาขวดมา แล้วนุกก็แหละเป็นคนใส่ให้หน่อย เพราะว่า นุกเนี่ยเคยเอาไปทำแล้วสำเร็จแล้ว ที่ชัยนาท ไม่แน่นและไม่หลวมจนเกินไปพอดีพอดี
อันนี้ต้องแช่อะไรมาก่อนนะครับ
แช่น้ำเอาสารแทนนินออก
2 คืน
คืนสองคืนก็อะไรก็ได้ อยากใส่อะไรก็ได้ผม ที่ผมใส่คือ ปุ๋ยคอกชนิดหนึ่ง ไม่ระบุชื่อสัตว์
ผสมกายนี่เหรอครับ
ปุ๋ยคอกชนิดหนึ่งไม่ระบุชื่อสัตว์ อันนี้บางอย่างผมก็ มีอาจารย์เปียกมาด้วยเอ้ยอาจารย์ป๊อกมาด้วย เดี๋ยวผมบอกเฉพาะพวกเรา ในคลาสใส่อีกใส่อีก เอาให้แน่นกว่านี้นิดนึง
กดแน่นเลยครับหรือยังไง
คือในความเห็นผมผมว่ามันยังหลวมไป
ใส่จนกดไม่ลงหรือยังไง
แค่นี้ครับแค่นี้พอละ พอนี้
จะไม่ขนาดนั้นโอเค
เราจะเห็นว่ามันมีรูอยู่อย่างนี้ ให้ส่วนเนี้ย
ข้างล่าง
อยู่ชิดกับส่วนนี้ ชิดกับส่วนนี้มากที่สุด ส่วนเนี้ย
ส่วนใต้ใช่ไหม
ชิดกับส่วนเนี้ย
บางทีก็ตอนไม่ได้
เนี่ยเป็นหูมัน
ตอนได้
เป็นหูมัน
แต่ที่ตอนไม่ติดเราคงไม่ค่อยได้ยุ่งกับมันเท่าไหร่
ตึ๊บ
ตรงนี้เข้าไปชิดนะ
ครับชิด
แม็กยิงเลย
เอามือข้างที่ไม่ถนัดเนี่ยดันขวดมือข้างที่ถนัดเนี่ยจับเครื่องมือ การวางแนวแม็กให้วางแนว อย่างนี้มัน จะยิงได้สนิทกว่าถ้าอย่างเงี้ยมัน เหมือนโค้ง โอเคนะครับนี่แหละเหตุแค่นี้เองเหตุผล อ่ะ อันนี้ยังไม่สะอาดอ่ะกรรไกรมามันยังเกะกะอยู่ เราต้องเตรียมเขาให้ดี
ให้เอี่ยม
เมื่อกี้มันยิงไม่สนิทไง
บงหวานที่ปีนี้
บงหวานก็ตอนได้นะ บงหวานตอนได้
ลากอากาศออกมาแล้ว
นั่นแหละ
แต่ที่รู้นี่ไม่ต้องงอลากอากาศบ้างเมื่อไหร่
ปึ๊บ ก็ดูตำแหน่งดู ดูให้มันเหมาะสมอะองศา จะอย่างนี้ดิ ดูเหมาะสมอะ โอเค เดี๋ยวผมบังกล้องนิดนึง
เอาบนให้ชิดเลยชิด
แน่นมาก
ขวดไม่ต้องเจาะรูใช่ไหม
ไม่ต้องเจาะครับ
ไม่เจาะครับ ถ้า
ขังไปเลยครับพ่อ
อ่ะเสร็จปุ๊บมันเอากล้องขึ้นไปข้างบนจะเห็นช่องว่างอยู่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์มากนัก แต่ก็ถ้าลืมก็ได้มันก็มีรากแหละแต่ถ้าใช้สมบูรณ์แบบ มันจะมีเนี่ยเอาเติมไปให้มันเต็ม เนี่ยตามข้างๆเนี่ยจมูกข้างๆเนี่ย ยัดให้เต็ม
ถ้าเราเสร็จแล้วปุ๊บเราหยอดน้ำเพิ่มได้ไหม
ได้ครับแต่ถ้าไม่เน่าครับยิ่งชื้นยิ่งดีมันไม่เน่า กิ่งนี้มันอยู่กับแม่เราไม่ได้พรากมันมาเราไม่ได้พรากมัน
จะออกรากตอนฝนตกครับจริงๆแล้ว เพราะฉะนั้น
ถ้าสมมติเราใส่น้ำเพิ่มถึงแค่นี้ก็ไม่เป็นไร
เราก็ไม่รู้
ก็ได้ครับก็ได้
จริงๆ
ลดก็ได้ลดก็ได้แต่มันผมว่ามันไร้สาระ
ไม่จำเป็น
มันสำหรับคนที่มีเวลาน้อยนะแต่ตุ้มไม่เคยลดน้ำหรอก ผมว่าอย่างนี้อ่ะ ผมถามพี่
เสร็จแล้ว
ตุ้มหน่อยครับ ไอ้สองกิ่งเนี้ยเวลามันออกรากมันจะออกจากอันไหนครับ
ออกจากอันนี้ออกจากอันนี้ก่อน
ออกจากอันนี้แล้วอันนี้เอาไว้ทำอะไร
ก็เอาไว้ เพื่ออย่างหนึ่งคือเพื่อความสวยงามให้มันมีขายเราก็ประคองอันนี้ด้วยเป็นพี่เลี้ยงอันนี้ไปด้วยในตัว
มีโอกาสไหมสมมติปีนี้สภาพแล้งไม่เหมาะสม
มีครับ
กิ่งนี้ไม่ออก
ก็ตัดออกไปเลย ถ้ากิ่งนี้ยังไม่ออกก็ตัดเซตมันใหม่
ที่จ่าตุ้มบอกเซตใหม่คือ
เซตใหม่
รากจะออกจากกิ่งใหม่นะ อันนี้คือกิ่งที่ใหม่ที่สุด สภาพแวดล้อมที่เหมาะสมคือฝนตกและความชื้นพอ ปีนี้เป็นไปได้ไหมว่าซวยฝนแล้ง และกิ่งนี้ไม่ออก ถ้าซวยพี่ตุ้มทำไงครับ
ก็เซตใหม่
ถ้าซวยคือกิ่งนี้ก็จะกลายเป็นกิ่งเก่าพี่ตุ้มก็ตัดเซตให้มันออกใหม่ไปเรื่อย
ๆแบบเนี้ย
ปีหน้าเหรอคะ
ระยะเวลาเท่าไหร่
ถ้าโชคร้ายจริง 3-4 ปีขวดนี้ยังอยู่ไหม
อยู่
ก็แค่มาตัด
ก็คือยังอยู่กับต้นแม่
แต่ถ้า
มันไม่ออกทุกทีก็ตัด
แต่มันต้องมีปีที่ฝนมันตกชุกๆส่วนใหญ่
พยายามอย่าไปยึดติดกับ กี่วัน กี่เดือน on condition ครับ on condition
อันเนี้ย ที่จ่าตุ้มทำพี่จ่าตุ้มทำมาเนี่ยมันบอกอะไรเรา คือ เฮ้ยหน้าฝนจะไม่มีเวลาเข้าทำไว้ตั้งแต่หน้าร้อนรอฝนมามันออกฝนมาไม่ออกก็ไม่เป็นไรอีก8 เดือนกลับมาอ้าวออกรากแล้วเอาลงไม่ออกราก เซตใหม่
อย่างขวดเนี้ยผมให้ยังไงก็ออก
ใกล้ออก
เดือนนี้แหละเดี๋ยวก็มา
คือ
แล้วราก
ดู
ความแก่ของกิ่ง
ฮะ
ตัวรากเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่ามันใช้ได้แล้ว
เปลี่ยนจากสีขาวชมพูเป็นสีน้ำตาลเข้ม
อ๋อแบบนั้น
ครับ
ไผ่ที่ออกมารากไผ่ใหม่ๆเนี่ยเป็นสีชมพูขาว
สองขวดเนี่ยบนล่างอันไหนเอาออกก่อน
ถ้าตามนี้คือ อันนี้น่าจะมาก่อนเพราะอันนี้มันไม่มีอะไรแล้ว
แต่คุณ
อันนี้มันไม่มีอะไรแล้ว
ถ้าผมเดาอันนี้ไม่ออกจริงๆแล้วอันเนี้ยจะต้อง ห่อ
ถ้าอยากจะเอาชัวร์ก็ตัดนี่เลย
ต้องตัดยอดให้มันอยู่บนสุด
ตัดนี่เลย
แสดงว่าบนจะออกก่อนเสมอ
บนออกก่อนแล้วออกเยอะกว่าเสมอ
เอาเลื่อยให้หน่อยเอาเลื่อย อันนี้เก็บ
บนออกก่อน
เอาเลื่อยมา อันนี้คือเอาจริงๆเลยนะสมมุติเป็นส่วนเราเลยแล้วอันนี้มันไม่มีประโยชน์แล้วละ ไม่มีแล้วแต่อันนี้มันยังดูพอมีความหวัง ตัดนี่เลย ตัดให้กิ่งนี้มันเป็นประธาน เดี๋ยวมันก็มา
ผมอยากขอทดสอบความเข้าใจพวกเราหน่อยจริงๆอันนี้ก็ห่อได้อีกอันแต่มันต้องเซตใหม่แค่นั้น
ใช่
แต่ตุ้มเขาไม่ห่อเพราะว่ามันสูงขี้เกียจปีน เดี๋ยวให้ช่วยกันทำดีไหมพี่
เอา <laughs> มันสูงไปเดี๋ยวย้ายไปด้านนู้นมันจะมีอยู่ กิ่งหนึ่งที่ผมว่าสวยๆอยู่นู้น ลองไปดูกันได้
นิดนึงกิ่งที่เอาลงนี่ถ้าเราจะไปปลูกเราต้องตัดตรงไหนออกก่อนหรือเปล่า
ครับ เอามาชำป้องให้ดูชำป้องให้ดูมา ไผ่นอกจากเมื่อกี้ผมยังไม่ได้พูดถึงเรื่องการชำปล้อง เพราะผม ไม่แนะนำให้เอาไปทำมันเสี่ยงที่จะเฟล
ลองมาแล้ว
การชำปล้องก็คือ ตัดให้มี สมมติเราไป เที่ยวป่าใช่ไหมแล้วเราไปเจอไผ่สวยๆ ไกลไกลไกล ไปเจอไผ่สวยๆมาก็ตัด หลักการนำพาหรือการขยายพันธุ์โดยกิ่งหรืออะไรเนี่ยให้เหลือไว้อย่างน้อย2หรือ3ข้อ อันนี้ก็ชำปล้อง ได้นะพี่ได้
ไว้ในที่ร่ม
แบบนี้ครับ อย่างเงี้ยเลยเนี่ย แบบนี้เลย
จุ่มลงดินเลยเหรอ
ถ้า ปักลงดินข้างๆโอ่งน้ำที่มีความชื้นก็ได้แต่จะแฉะ ตรงนั้นอย่าแฉะอย่าท่วมมีให้ด้วยมีไส้เดือนนะไส้เดือนอยู่ได้อะ นั่นแหละ หรือถ้าอยู่บนตึกคอนโดก็หา
จิ้มไม่ขนาดท่วมข้อนั่นเลย ดินคือขอบข้างบนใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็ใส่ขวดแบบนี้ก็ได้แล้วก็
อันนี้ผม เอาไอ้นี่เป็นภาชนะให้ดู
ใส่ขวดมะพร้าวก็ได้
กระถาง ถุงดำ กระป๋องกระแป้งขวดโอ่งแตก
ต้องคลุมถุงพลาสติกป่ะหรือไม่ต้อง
ฤดูนี้ ควบแน่นนิดนึงก็ดีเพราะความชื้นมันสูงอาจจะเน่า แต่ถ้าเมษาพฤษภาร้อนๆเนี่ยไม่ต้อง ควบแน่น ไม่ต้องควบแน่น วัสดุชำที่ผมแนะนำกรณีชำกิ่งชำป้องเนี่ย ผมแนะนำแกบดำ แกบดำที่ กองทิ้งไว้ชั่วระยะเวลาหนึ่งแล้วซึ่งไม่ใหม่มากอะไรเงี้ย แกบดำคือมีคุณสมบัติคือน้ำซึมผ่านได้ง่ายเพราะไอเนี่ยมันไม่ชอบแฉะมาก วัสดุชำต้องระบายน้ำระบายอากาศได้ดี แต่ก็มีความชื้นตลอดเวลาไม่แฉะ เนี่ยคือหลักการครับ ได้ครับชำป้องได้
อย่างนี้ถ้าที่เราตอนด้วย ตัวบนต้นเนี่ยเราใส่แกบดำกับใส่อันเนี้ย
มีเหตุผลพี่ผมก็ว่าจะลองทำอยู่ ผมว่าได้นะแต่ทีเนี้ย ผมกลัวมันจะไม่แน่น เวลาส่งใส่กล่องหรือกลัวมันจะ เลอะละร่วง แต่ผมว่าได้ผมว่าได้
แล้วเวลาปลูกเราตัดออกมาจากต้นเราต้องตัดกิ่งขนาดไหนแล้วถึงจะปลูก
เท่านี้ก็ได้ครับ กิ่งยาวเงี้ย ผมเคยตัดประชดลูกค้าผมอะ เมตรครึ่งไปเลยตาไม่ตาสั้นจัง ตัดเมตร 50เลยว้าวสวยไหมครับ มันอยู่ที่เราครับพี่แค่นี้เหมาะสมก็คือเนี่ยประมาณเนี้ยเมตรหนึ่ง
เพราะว่าพวกนี้เราก็ไม่ใช้อยู่แล้วเรารอแต่ หน่อใหม่ขึ้นมา
ถูกต้องครับพี่เข้าใจถูกต้องแล้วไผ่มันไม่ได้ยืดไปต่อ ไผ่มันออกมา แต่ที่เขาไว้ยาวๆคือเหตุผลทางการค้ามันจะสวยงามก้าสวยๆสูงๆอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือไม่ก็ไปปลูกแล้วหญ้าขึ้นมาไม่ทันเวลาตัดหญ้าเห็นว่าตรงนี้มีไผ่อยู่ก็เอาก้าสูงหน่อย
ครูถ้าผมปลูกเองในแปลงตัดไม่ตัดข้างบนเลยก็ได้อันนี้ไปปลูกเลยเพราะมันจะได้มีใบปลูกงาน
เอาใหม่
ถ้าผมจะตัดไปปลูกเองในแปลงไม่ได้ไปขายคนอื่นเนี่ย
อ๋อ
เอาปลูกเลย
ควรจะตัดใบครับ ควรจะตัดใบ ใช่ช่วงแรกเดี๋ยวมันจะ เอาน้ำทิ้งไปหมดอันนี้เอาไม่ทันมันยังรากมันยังไม่จับดินดี
เพราะเราตัดออกจากแม่มาแล้ว
ตัด คือไผ่ทุกชนิดผมว่า ถ้าเอาไปลงสดเลยอะที่ยังไม่ได้ชำใส่แล้วรากเดินอยู่นะ ควรจะ
หมายถึงว่าพอรากเดินพร้อมลงเลยนะ
ได้ครับได้ รากเต็มเนี่ย ได้
ไม่ต้องตัดข้างบน
ก็ได้ ปลูกเช้าๆเย็นๆ
ตอนที่รากมันออกแล้วเนี่ยไอตัวเนี้ยมันกินอาหารจากตัวแม่มันหรือ
แบ่งกัน
อ๋อแบ่งกัน
แบ่งเป็น2 channel แต่หนักไปทางแม่
มันอย่างนี้พี่ถ้าเราปล่อยไว้ยาวๆนะโดยที่เป็นแค่ตุ่มเวลาเราไปปลูกใช่ไหมครับแต่ถ้าลมมันแรง
ทำบัตรจัง
มันจะโยกแล้วราก
อันนี้มาจู
ใช่ไหมครับ
มาจู
มันโอกาสต่างกัน แทนที่รากมันจะยืด
ตัดนี้ไปชำมา ที่สวนที่ตอนสั่งกิ่งตัดที่มันมี รากไปปักลงดินรากขึ้น
เดี๋ยวไปดูกิ่งที่ว่ามัน เซ็ตแล้วมันออกมาใหม่ๆเห็นอยู่ตรงนู้นมี ครับเดี๋ยวจริงๆแล้วผมต้องมาเก็บให้ลุงโชคครับทิ้งแบบนี้ไม่ได้ครับอันนี้เดี๋ยวผมรีบไปก่อนเดี๋ยวเวลาหมดครับครับ อันนั้นมันอ๋อ ในความหมายพี่คือใช้ไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
หมายถึงขวดที่เมื่อกี้ที่เขาใช้
อันนี้ผมว่าใช้ไม่ได้แล้วทิ้งครับ
เอาเฉพาะขวดไปใช่ไหม
ผมว่าอย่าเลย
น้องน้ำตาล โทษนะคะหนูถามก่อน
เอ๊ะ กิ่งไหนวะ นี่ นี่เอาเนี่ยมา เอาถือถังให้ผม
นี่คือเน้น
อันเนี้ยครับที่มันจะเข้าหลักการเซตกิ่งที่ผมเซตให้ดูเมื่อกี้เนี่ยแต่อันนี้บิ๊กเขา ตัดไว้ตั้ง2ข้อเนี่ย แต่เขาก็ยังออกมาตามความต้องการของเราได้บ้าง หรือเพื่อบิ๊กเขาต้องการอันนี้ด้วยหรือเปล่าไม่รู้ต้องเดาใจที่เขาจริงๆเขาตรงเนี้ยมันก็ได้อีกนะเพราะไอเนี้ยมันกิ่งละพัน ไอเนี้ยมันกิ่งละพัน
ความลับสวน
เนี่ยอย่างวิกเขาตอนก็ได้1 2ถ้าอย่างผมตอนผมเอานี่เลย
2,000
เนี่ยครับที่ผมชวนมาตรงนี้คืออันเนี้ยคือถ้าตัดแล้วเนี่ยมันก็จะมาอย่างนี้ อันนี้คือการเซตกิ่ง การเซตกิ่งเป็นแบบนี้ครับแล้วก็ถ้าจะตอนก็เอาขวดมาใส่ตรงนี้ได้เลย แต่มันก็จะเปลืองกิ่งของเรา รู้ทำแบบนี้มันก็จะได้เยอะกว่า
ก้อนนี้น่าจะ
ได้เยอะกว่า อ่ะไปเดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยวเปลี่ยนแบบเป็น ถุงพลาสติกทางด้านนู้นเห็นบิ๊กเตรียมตัวแล้วน่าจะเตรียมอยู่ด้านนู้น นะครับเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะขุดเง่าให้ดูเง่าหนึ่ง